สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ วันนี้ก็มาทำสกู๊ปพิเศษนะครับตอบคำถาม ในแยกที่ว่าผู้ติดตามและผู้ได้ชมวิดีโอในชุด มาตรฐานหลังพบกองโจรเดินก่อน แล้วมีบางแยกที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่า ถ้าเดินลักษณะ อย่างที่สอบถามเข้ามาแล้วแต้มจะออกมายังไงนะครับ โอเคผม รวบตอนไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องลีลานะครับปุ๊บ จังหวะนี้นะครับก็คือจังหวะที่เราเดิน 10 มา 14 แล้วถ้าเขา อันนี้ยิง 3 ไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเรากิน 2 ไปตกนู่นอันนี้ก็ขอข้ามไป จังหวะที่เขาปัดตัวนี้ ปัดตัวนี้แล้วก็ยิง3นะครับมันทำได้จริงๆนะครับ แต่แล้วแยกนี้ไม่ได้บันทึกไม่ได้พูดบรรยายไว้ในวิดีโอก็ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับตัวนี้ จังหวะนี้ปุ๊บมันเป็นจังหวะกินบังคับไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เขาโยนมาปุ๊บ เขากิน3โยนมาแล้วเราก็กินตัวนี้ไปแล้วเขาก็กินตกมานี่บังคับโดยตรงอยู่แล้ว เราก็เข้าฮอตตัวนี้แล้วเขาก็เบี่ยงออกมาเพื่อไม่ให้กินฟรีเราก็ไปเข้ามานี่เราก็ดึงย้อนไปนิดนึง ให้เขาดิ้นได้แค่2ตัวตัวนี้ดิ้นไม่ได้ตัวนี้ดิ้นไม่ได้ดิ้นได้แค่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ถ้าเขามานี่ให้เราเข้ากินนี่ เขาเดินรอไม่มีอันนี้ก็โดนกินอันนี้ก็โดนกินปิดเฉยๆฟรีตายฟรี เขาซิกแซกได้แค่ตัวนี้นะครับอย่าเผลอไปกินนี่นะครับถ้าเผลอไปกินนี่เมื่อไหร่เขามานี่เลย เรากินไปเขากิน2ตกนู่นเราแพ้นะครับ ให้ระวังให้ดีๆตรงนี้มีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนกันให้เรากินไปนู่นนะครับเขากินไปนี่ เราก็กินไปนี่ยังไงเราก็เข้าฮอตได้อีกตัวหนึ่งเพราะว่า ตัวนี้มีฮอตตัวนี้ประคองอยู่นะครับ ทีนี้ พอเขาหนีมาเราไปนี่อันนี้ก็ข้ามไปเนาะแพ้ไปแล้ว ทีนี้สมมติว่าเขาต่อ ตัวนี้เข้ามานะครับ1มา6พอ1มา6กินปุ๊บทีนี้เราเดิน3มา7ประคองตัวนี้เพื่อยึดตัวนี้เข้านี้ไม่ได้เพราะว่าเราจะมานี่นะครับ เขาก็ต้องเข้า6มา1นะครับ พอเขาเข้า6มา1เราก็มาหมายเลข9ตัวนี้ ออกไปไม่ได้ออกไปไม่ได้ ก็ต้องมาตัวนี้อย่างเดียว28มา24อย่างเดียวนะครับ พอ28มา24แล้วก็ไปจับกินฟรี พอเราไปจับกินฟรีปุ๊บเขาก็มานี่นะครับ มานี่ปุ๊บ ทีนี้ก็พอเรากินเข้าไปแล้วเขาก็ลากยาวไปก่อน พอลากยาวมาเราก็ลงมานี่แต้มหนึ่งนะครับ ลงมานิดหน่อย ทีนี้เขาก็ มานี่นะครับเราก็ขึ้นไปเข้ามานี่ เราก็มานี่ก่อนเขาก็มาขึงเราไว้เราก็ ขึ้นไปทีนี้ เขาก็ยิงยาว มานี่ก็มานี่นะครับมานี่ก็ ไปนี่มานี่ก็ดึงอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ดึงอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ไปนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ ถ้ามานี่ก็แพ้เลยเพราะว่าเขาออกมาไม่ได้แต่ถ้าเขาดึงเกมเป็นนะครับถ้าจังหวะนี้เข้ามานี่ แล้วเราไปนี่แล้วเข้าไปนี่ จังหวะนี้เราจำยอมจะต้องออกตัวนี้นะครับ เราจำยอมต้องออกตัวนี้พอออกตัวนี้ปุ๊บเขาก็จะมานี่มาเข้าฮอต นะครับเสร็จแล้วเราก็เบียดกินฟรีถ้ากินคนละตัวอย่างนี้เราก็ชนะอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาเข้านี่ปุ๊บ เขากินไปนู่นเราก็เดินไปอีกช็อตหนึ่ง ซึ่งเป็นการบังคับให้เขาออกมาอย่างนี้เขาก็แพ้อยู่แล้วนะครับ โอเคทีนี้มาดูจังหวะนี้นะครับ จังหวะที่เราจับกินฟรี เขาเดินลงมานี่เนาะแล้วเราจับกินฟรีเมื่อกี้เขาเดินมานี่เพื่อให้เรากินฟรี เมื่อกี้เขาเดิน24มา20ทีนี้ ถ้าเขาไม่เดิน24มา20ถ้าเขาเดิน1มา6เราก็กินฟรีไปก่อนนะครับ1มา6เรากินฟรีไป6มา13เพื่อจะมาจับกินฟรีตำแหน่งประมาณนี้นะครับตำแหน่งนี้ เราก็ขึ้น11ไป15ไปไล่ตัวนี้ก่อนถ้ากินคนละตัวก็แพ้นะเพราะว่าแต้มเยอะกว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็ต้องหลบก่อน พอหลบเข้ามา15ก็มา8นะครับลงมานี่ ตัวนี้ไปไหนล่ะ13มา17อย่างดีสุดก็ทำได้แค่นี้นะครับ13มา17ปุ๊บ เราก็7ไป11ถ้ามานี่ก็แพ้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเรา จะมาจับนี่นะครับ ทีนี้17ก็จะมา10ประคองได้ประมาณนี้5ไป9นะครับ10มา3ไล่มาแล้วก็ออกมานี่นะครับมา12 13มา17 13มา17ปุ๊บก็นี่อยู่แล้วเพราะว่า ฮอตตัวนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับเพราะว่าจับนี่ไม่ได้จับนี่ไม่ได้ จับนี่ก็ไม่ได้ก็ต้องออกเลยมานี่พอเลยมานี่ปุ๊บก็ยื่นเลย ยื่นปุ๊บก็ต่อฮอตตัวที่2นี่ก็ชนะไปนะครับ อันนี้ก็ชนะเลย โอเคผมย้อนมาไกลนิดหนึ่งนะครับ ไปนี่ เข้าฮอต27มา32นะครับ ทีนี้23มา19แล้วเราก็ไล่ แล้วเราก็ไป27นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า1เมื่อกี้1มา6เนาะ เมื่อกี้1มา6ทีนี้ถ้า1มา10ล่ะ1มา10ก็ จับกิน27มา18ง่ายๆนะครับ ไปไหนดี10ไป21ก่อน21ก็กินฟรีกินฟรีอย่างนี้นะครับ21มา10กลับมาจับมาต่อตัวนี้เพื่อเข้าฮอตนะครับจะมาต่อตัวนี้เพื่อเข้าฮอต ทีนี้เราก็เดิน5มา9ต่อก่อนแค่นี้เราก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่าแต้มเยอะกว่านะครับโอเคนี่ก็จบไปทีนี้มีอีกนิดนึง จังหวะที่เขาเดินมานี่สมมติว่าเขาเดินมานี่แหละ เขาเดินมา10 10มา14นะครับ ก็ให้เรากินตัวนี้มาตัวนี้มานี่ตัวนี้มานี่ตัวนี้ก็ลงมาเข้าฮอตตัวนี้ก็ไปนะครับ ไปที่14 10มา6แล้วก็ไป18เลย6มา2แล้วก็ไป23แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับตัวนี้ก็ สมมติว่าขึ้นมาแล้วกันมันจะเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งเราก็ไปนี่ มา19แล้วก็ไปตาที่31ตัวนี้ก็ต้องลงมานี่แล้วนะครับเพราะถ้าลงมานี่ก็จะโดนกินฟรีนะครับ ก็จะโดนไล่กินฟรีเปล่าๆนะครับ ทีนี้ ถ้ามาตรงนี้ถ้าเขาเดินมานี่เราก็ง่ายๆเลยตัวนี้ เรียบร้อยนะครับนี่ก็ชนะแล้ว ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาออกมานี่แหละมาตาที่16นะครับ มาตาที่16เราก็มาไล่ จะฆ่าฮอตตัวนี้ตาที่13นะครับ ตัวนี้ก็ต้องหนีออกมาทางนี้ มาตาที่11แล้วเราก็ไปจับท้าย ออกไหนก็โดนฟรีหมดนะครับก็จะแพ้เราไป อีกนิดนึงนะครับเสริม เราไล่แล้วเดินหนีมาที่นี่นะครับ15แล้วก็23ไป27ทีนี้สมมติว่าเขาเดิน15มา11 15มา11แล้วก็ไปจับกินฟรีครับไม่ต้องทำอะไรมาก ไปไหนดีล่ะทีนี้11ไป7ถ้าเราอย่าเผลอไปกินทางนี้ก็แล้วกันนะครับ เราก็กิน2ไป11ซะก็จบนะครับ ตัวนี้ก็ต้องออกมา1มา19นะครับ ก็3ไป7 19มา12ยึดแนวยาวตัวนี้เผื่อมาจับ หลังแถวๆนี้ได้บ้างนะครับ12ก็11ไป15จับปุ๊บก็ต้องตายอยู่แล้วเพราะว่าเราใส่ต่ออย่างนี้ก็จับไม่ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าจับนี่ก็ เราก็ดึงไปนี่แล้วฆ่าฮอตซะ ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จับนี่ก็ไม่ได้นะครับ พอเราเดิน11ไป15 11 15ปุ๊บเขาก็ต้องเดิน12มา26ดึงมาออกมาทางนี้เพราะว่าจับข้างหลังไม่ได้นะครับ12มา26เราก็7ไป10ซะ26มา31นะครับ6มา31แล้วก็15ไป19เตรียมไปฆ่าฮอตนะครับ31ก็ไปไหนได้ล่ะอันนี้ออกมานี่ไม่ได้2ตัวนี้ก็ออกไม่ได้ตัวนี้ก็ออกไม่ได้ก็ต้อง มานี่ก็ไม่ได้ก็โดนฆ่าฮอตมานี่ก็โดนฆ่า มานี่ก็โดนฆ่าก็ตายหมดนะครับแพ้หมด อันนี้ก็ชนะแล้วนะครับ ไล่มาปุ๊บ15มา11อีกครั้งหนึ่งนะครับ7มา20 7มา20ทีนี้1มา19นะครับ1มา19สมมติถอยมานี่ เราก็กินลงมาหมายเลข7นะครับ19มา19มา6ต่อเข้าตัวนี้ แต่ก็แพ้อยู่ดีนะครับเราอย่าไปนี่ก็พอเพราะไปนี่เขาจะจับตัวนี้นะครับ แพ้อยู่ดีนะครับ19มา6กินต่อปุ๊บเราก็เดิน7ไป20ซะเข้านี่ไม่ได้เพราะว่าเข้านี่จะโดนต่อตัวนี้นะครับ ก็ต้องเข้า6มา1พอเข้า6มา1เราก็ไป5มา9แค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ1มา10เอาลองเล่นดูนะครับ1มา10ไปนี่10มา21 10มา21ดึงไว้ก็20มา27นะครับ21ไป25ถอยลงมานะครับ13มา17ก็บีบไปเรื่อยๆนะครับ25มา4ก็ไปนี่ ตัวนี้ออกมาไม่ได้ก็ต้องตัวนี้เหมือนเดิมเข้าไปนี่ก็รอค่าอย่างเดียวก็จบนะครับ หรือว่าคุณจะมาไม่สุดทางคุณจะมาแถวนี้ผมก็จะไปรอค่าคุณอยู่ดี อันนี้คุณก็ต้องหลีกเลี่ยงสายนี้เพราะสายนี้เพื่อผมก็ มีโอกาสหลุดเข้าฮอตได้แค่นี้ก็จบนะครับ อันนี้ก็จะชนะไป ทีนี้ สมมุติว่าเราเข้านี้ปุ๊บไปนี่แล้วเรามาไล่กิน เดี๋ยวนะ พอเราเข้า27มา32แล้วเขาปล่อยให้กินเขาปล่อยให้กินเขาไม่เดินหลบนะครับ เขาจะทำอะไรได้บ้างเขาอาจจะเดิน1มา10นะครับนี่เสริมเข้ามา แล้วก็กินตกมานี่ พอกินตกมานี่ปุ๊บเขาก็เดินไหนอีก10มา21แล้วก็18ไป4นะครับ18ไป4ปุ๊บ เวียดไปไหนเวียดมา14อ่ะลงมานี่2มา6นะครับ14ไป23ก็จะโดนค่าฮอตนะครับ6ไป10ตามไปแค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเราจะชนะนะครับ6มา10 23มา30เพราะกลัวจะโดนค่าฮอต ก็4มา11เอามานี่ไว้ก่อน30มา19จับกินฟรี10มา14หนีไป ถ้ามานี่ก็ไม่ได้เพราะว่าเราจะจับนี่นะครับแล้วเขาก็ต้องมา หมายเลข9 3มา9แล้วก็ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ เขาเดินเราเดิน 10เป็น14 13ลงมา9ถ้าตัวนี้มานี่เราก็ ถ้าตัวนี้มานี่เราก็เดิน ไปเข้าฮอตเฉยๆเลยอันนี้ก็ชนะอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเขาเดิน13มา9ให้เราม้วนมาตัวนี้ ม้วนมาตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะชนะไป ตัวนี้มีซิกแซกอะไรได้อีก ลงมานี่เราหลบไปนี่นะครับ จับนี่ไม่ได้เพราะเราจะลอง ท้าย แต่ถ้าคุณมานี่มาหมายเลข6โอเคไหมผมพูดผิดเป็นหมายเลข9นะครับหมายเลข6ก็ให้เรา เดินไปนี่หรือไปนี่ก็ได้อันนี้ก็หลุดแล้วนะครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วเพราะว่าตัวนี้ก็ออกมาไม่ได้ ตัวนี้มาจับนี่ก็ไม่ได้ จับนี่ยิ่งหลุดไปใหญ่เลยนะครับยิ่งหลุดไปเรื่อยๆมาประคองนี่ปุ๊บเข้าฮอตไปเฉยๆอันนี้ก็ชนะไปนะครับโอเคนะครับ ก็น่าจะพอ สิ้นความสงสัยได้นะครับว่าแยกนี้ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ก็ แพ้ปลายกระดานอยู่ดีนะครับแพ้ปลายกระดานอยู่ดี หากสงสัยตรงไหนก็ในแต่ละชุดก็สอบถามเข้ามาแบบนี้ได้ครับถ้าเกิดผมต้องตอบวิดีโอในช็อตสั้นๆก็จะพิมพ์ตอบได้เลยแต่ถ้ามันจะต้อง มันยาวมันก็ต้องทำเป็นวิดีโอในชุดตอบคำถามแบบนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับท่านที่แบบ ทำไม ชุดเดียวมีคำตอบเยอะแยะจังเลยอะไรประมาณนี้ก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับก็เพื่อความกระจ่างเนาะเพื่อความกระจ่างแล้วกันจริงๆแล้วชุดนี้มันต้องมานี่นะครับแต่ ก็มีบางท่านอาจจะคิดดีแล้วครับที่คิดแปลกแหวกแนวได้ว่า ถ้ามุมนี้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ดีแล้วนะครับที่ ส่งคำถามเข้ามา หลายๆท่านที่สงสัยด้วยก็อาจจะได้รู้ไปด้วยกันนะครับ เราเข้านี่นะครับโอเค ขอบคุณครับ